สวัสดีครับ พี่น้องมวลสมาชิกพรรคเสรีรวมไทยทั่วประเทศ ผมนายวรินทร์ นาคในฐานะ ที่ปรึกษาฝ่ายกิจการพิเศษ พรรคเสรีรวมไทยเขต 1จังหวัดมุกดาหาร โดยท่านร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสมว่าที่ผู้สมัครสสเขต 1มุกดาหาร ทุกท่านครับวันนี้ผมมีเรื่องที่อยากจะมานำเรียนกับพี่น้องประชาชนแล้วก็พี่น้องสมาชิกพรรคทั่วประเทศว่า หลังจากที่เราได้ทำงานในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร นะครับกว่าเวลาเกือบ3 ปีมาแล้ว เราได้ลงไปสัมผัสทุกความต้องการทุกความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า เราเข้าใจและต้องยอมรับว่าเสียงสะท้อน จากประชาชนในจังหวัดมุกดาหารทั่วทั้งจังหวัดทั้งเขต 1และเขต 2ปัญหาหลักของประเทศไทยคือเกิดภาวะวิกฤตผู้นำ นั่นก็หมายความว่า หาคนที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่ได้ที่เป็นอยู่ก็ไม่เหมาะสม พี่น้องประชาชนพร้อมที่จะสนับสนุนและเลือกพรรคการเมืองของเราเพื่อ ส่งให้ท่านได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะอะไรครับ เพราะว่าตลอดชีวิตราชการของท่านเป็นที่ประจักษ์ด้วยผลงาน ด้วยความตั้งใจจริงและด้วยความจงรักภักดีต่อประชาชนและต่อสถาบันสูงสุด อันเป็นที่รักของประเทศว่า ท่านถวายตัวถวายหัวถวายชีวิตเพื่อชาติและประชาชน จุดเด่นของท่าน ที่ดีกว่าหัวหน้าพรรคการเมืองอื่นก็คือว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ พอท่านเข้าไปมีบทบาทในฐานะฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรของรัฐสภาชุดปัจจุบัน ท่านก็กล้าพูดกล้าชน กล้าแสดงความคิดเห็น ท่านได้วางนโยบายประกาศนโยบาย6หยุด หนึ่งในนโยบายนั้นก็คือว่าหยุดความยากจน พรรคของเราเนี่ย นะครับพี่น้องประชาชนสะท้อนมาว่า เขาอยากได้ เอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินถ้าเราจะต่อสู้และผลักดัน ประกาศไปว่า เราจะแจกโฉนดทุกครัวเรือน หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่านโยบายโฉนดทองคำส่วนวิธีการอย่างไรเนี่ย เราก็ต้องทำให้สำเร็จได้กี่เปอร์เซ็นต์จากเฟสการทำว่าเฟส 1เฟส 2เริ่มต้นนำร่องจากภาคไหนจังหวัดใดก็ว่ากันไป แต่เราประกาศนโยบายหลักอย่างนี้ประชาชน ชอบ และเข้าถึงใจประชาชน นโยบายต่อมาครับหยุดคอร์รัปชันนี่โดดเด่นที่สุดครับ คือพรรคของเราไม่ว่าจะเป็นมวลสมาชิกที่อยู่แต่ละจังหวัดครับ ปราบคอร์รัปชันโดยประสานงานกับปปช.จังหวัดหรือศูนย์ดำรงธรรม ถ้าคดีไหนถ้าเป็นถ้อยเป็นความก็นำเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์กันที่ชั้นศาล โดดเด่นมากและชาวบ้านชอบมาก เพราะข้อกล่าวหาแรกของรัฐบาลชุดนี้ที่โดนเป็นประจำก็คือว่า เกิดการกินสินบาทคาบสินบนขึ้นถ้าหัวไม่ส่ายหางไม่กระดิกเขาบอกลุงตู่มีเอี่ยวทุกโครงการแต่หัวหน้าพรรคเรา โดดเด่นและยืนยันว่าจะปราบและหยุดคอร์รัปชันประกาศและเดินหน้าต่อไปครับ นโยบายต่อมาครับหยุดปัญหายาเสพติดเราก็ทราบกันแล้วนี่ครับว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่เป็นฐานการผลิต เราเป็นประเทศทางผ่านขนผ่านยาเสพติดเท่านั้น วิธีการก็คือว่าเราต้องไปทำความตกลง ไปทำข้อตกลงกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีข้อสันนิษฐานว่าเขาเป็นแหล่งผลิตเพื่อไม่ให้เขาส่งผ่านมายังประเทศไทยผมคิดว่า ท่านหัวหน้าพรรคท่านเก่งอยู่แล้วทำได้อยู่แล้วเพราะท่านเป็นนายตำรวจเก่าท่านรู้เส้นสายท่านรู้ว่าบนดินใต้ดินเป็นอย่างไรนโยบายอย่างนี้ชาวบ้านเชื่อว่าท่านจะหยุดปัญหายาเสพติดได้ดีกว่าพรรคการเมืองอื่นครับ ต่อมาครับหยุดเผด็จการปฏิรูปทหารชาวบ้านเขาชอบท่านนะครับ ท่านลุกขึ้นชี้หน้า แล้ววิจารณ์นายกลุงตู่ว่า ถ้าจะเข้ามาทำการปฏิวัติแล้วปฏิวัติเสร็จ เป็นผู้นำแล้วบริหารประเทศได้ห่วยขนาดนี้เนี่ยท่านยิงทิ้งตั้งแต่รู้ว่าปฏิวัติขึ้นมาแล้วปล่อยให้บ้านเมือง เข้ารกเข้าพงอย่างนี้ ซึ่งหยุดเผด็จการเนี่ยท่านก็แสดงบทบาทว่าท่านไม่เห็นด้วย ถ้าเป็นข้าราชการ ถ้าอยากเล่นการเมืองก็ต้องลาออกเหมือนท่าน หมดวาระมาตั้งพรรคการเมืองเราให้ประชาชนเลือกอย่างนี้ประชาชนเชื่อว่าท่านทำได้จริง ประการต่อมาครับหยุดไฟใต้อันนี้สุดยอดครับ แม้ท่านจะแข็งข้างนอกแต่ท่านเป็นคน อ่อนในนุ่มในท่านมีท่าทีของความเป็นนักเจรจามีเครือข่าย มีนักเรียนเตรียมทหารมีนักเรียนเตรียมนายร้อยที่แทรกซึมไปอยู่ทุกหน่วยงานเขาเชื่อว่าท่านทำได้ หยุดสงครามสีเสื้อ สัญลักษณ์พรรคของเราก็ชัดเจนครับพรรคเราเสื้อสีขาวเป็นสีแห่งความบริสุทธิ์ทุกคนมาเชื่อเราเป็นโซ่ข้อกลางนะครับเป็นสีขาวที่พร้อม จะพูดคุยกับทุกสีเสื้อซึ่งชาวบ้านเชื่อ นี่คือหนึ่ง ในสิ่งที่ผมอยากจะพูดแล้วก็ส่งเสียงสะท้อนให้ท่านหัวหน้าพรรคได้ทราบว่านโยบายของเราเป็นนโยบายกินได้ สิ่งสำคัญที่สุดครับ เขาอยากได้นายกรัฐมนตรีชื่อ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทคือคนคนนี้ครับ เขาอยากได้นโยบายเร่งด่วนที่ชาวบ้านชอบ ก็คือ ยกเลิกหนี้กยศ.เรียนฟรีถึงปริญญาตรีสิ่งนี้ชาวบ้านก็ชื่นชมแล้วก็อยากเห็นเป็นรูปธรรมอยากเห็นนโยบายของเราอย่างนี้ให้จับต้องได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกตาต้องใจชาวบ้านมากครับนโยบายนี้ครับ นโยบายการใช้บัตรประชาชนใบเดียวคือหรือ One Stop Service ไม่ต้องมีบัตรคนจน ไม่ต้องไปมีบัตรรัก30 บาทรักษาทุกโรคหรือบัตรอะไรก็ตามเวลาไปติดต่อราชการเพราะชาวบ้านยุ่งยาก ลืมไปโรงพยาบาลลืมบัตร30 บาท ไปติดต่อประสานงานที่ศาลากลางลืมบัตรคนจนต้องนั่งมอไซค์กลับบ้านวันหนึ่ง 2-3 รอบเพราะลืมบัตร ใช้บัตรประชาชนใบเดียวครับท่านครับ One Stop Service ใช้ได้ทุกหน่วยงาน โดยใช้ระบบ e-commerce เชื่อมประสานทุกหน่วยงานเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน นโยบายหนึ่งที่ชาวบ้านฝากมาครับ นโยบาย ช่วยเหลือข้าราชการชั้นผู้น้อยเราต้องยอมรับนะครับว่าชาวบ้านเนี่ยเขาดีใจครับที่มีลูกหลานเป็นครูเป็นหมออนามัยเป็นพยาบาลเป็นตำรวจเป็นทหาร แต่ลูกหลานเขาเหล่านี้ ไปประจำการต่างจังหวัด ต่างภาคซึ่งอยู่ไกล บ้านเขา แล้วเวลาจะย้ายกลับภูมิลำเนาต้องไปวิ่งเต้นครับท่านทราบไหมครับครูเนี่ยเขาย้ายเป็นกิโล กิโลละกิโลละกิโลกิโลละ ย้ายลูกหลานมาบ้านเนี่ยหมดเงินไปหลายแสน แต่ถ้าพรรคเสรีรวมไทยเรา ย้ายมาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตามความจำเป็นแล้วก็ เพื่อมาดูแลบุพการีพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาอยู่ใกล้บ้านพ่อแม่อุ่นใจเขาก็มีขวัญกำลังใจในการไปทำงาน พอมาทำงานเสร็จครับ ล้างระบบเส้นสาย พิจารณาขั้นพิจารณาความดีความชอบตามความรู้ความสามารถคือนโยบาย เอาลูกหลานข้าราชการชั้นผู้น้อยกลับคืนถิ่นเอาลูกหลานข้าราชการชั้นผู้น้อยกลับมาสู่อ้อมอกของพ่อแม่และชุมชนชาวบ้านสะท้อนมาว่า แก้ไม่จบ แก้ก็ยิ่งวุ่นวาย เหมือนลิงติดแห วิธีการแก้ เพื่อสู้กับกลุ่มทุนที่มาเอารัดเอาเปรียบชาวบ้าน เขาฝากมาครับท่านครับ ขอให้สนับสนุนระบบสหกรณ์ให้เข้มแข็งเพราะระบบสหกรณ์เท่านั้นที่จะต่อสู้กับกลุ่มทุนได้ ผลิตเอง แปรรูปเอง หาช่องทางจำหน่ายเองโดยผ่านระบบสหกรณ์ รัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีอย่างท่าน จะต้องเชื่อมประสาน จะต้องหาแหล่งทุนเงินทุนดอกเบี้ยต่ำราคาถูก และสนับสนุนการรวมกลุ่มของพี่น้อง เกษตรกรหรือพี่น้องประชาชนระดับรากหญ้าทุกหมู่เหล่า ทำสหกรณ์ให้เข้มแข็งเพื่อเป็นองค์กรของประชาชนไปต่อสู้กับกลุ่มทุนแล้วมันจะแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมด ขอให้มีการสนับสนุนระบบสหกรณ์และการรวมกลุ่มของพี่น้องประชาชนเพื่อต่อรองและคานอำนาจกับระบบทุนนิยมครับท่านครับ ถ้าพรรคของเราเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วมีนายกรัฐมนตรีคือท่านหัวหน้าพรรค นโยบายเร่งด่วน เฉพาะหน้าที่สามารถทำได้เลยซึ่งชาวบ้านก็ฝากมานะครับ อันดับแรกคือบำนาญ หรือบำเหน็จคนชรา จากเดือนละ 3,000 ก็เพิ่มตามอายุได้ชาวบ้านเขาจะชอบและชื่นชม ส่วนงบประมาณจะหามาอย่างไรเป็นหน้าที่ที่เราต้องคุยกันกับคณะรัฐมนตรีและพรรคร่วมรัฐบาล ประการต่อมาคือยกเลิกการเกณฑ์ทหาร แล้วจัดสร้าง โครงสร้างของกองทัพให้เป็นมืออาชีพ ถ้าใครสมัครใจหรือมีคุณสมบัติในการเป็นทหารเกณฑ์ก็ไปพัฒนาอาชีพวิชาชีพแล้วก็ให้ความดีความชอบสวัสดิการและเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้ลูกเขาให้ลูกชาวบ้านที่เขาเข้าไปเป็นทหารเกณฑ์โดยสมัครใจให้มีความก้าวหน้า ซึ่งนโยบายเรื่องนี้ ชาวบ้านชอบครับเขาอยากให้ลูกของเขาเป็นเจ้าเป็นนายและเป็นทหารอาชีพ นโยบาย ที่ดีที่สุดอีกนโยบายหนึ่งคือ เรื่องการเกษตร ทำสองแบบครับ 1. โครงการชลประทานระบบท่อหมายความว่าในแต่ละจังหวัดจะมีแม่น้ำสายหลักเช่นอีสานก็จะมีแม่น้ำชีแม่น้ำโขงแม่น้ำมูล เป็นหลัก แต่มันจะมีลำห้วย สายย่อย เขาเรียกว่า เส้นเลือดฝอยหรือลำห้วยไส้ไก่ที่จะไหลรวมลงมาสู่แม่น้ำสายหลักอย่างเช่นจังหวัดมุกดาหาร ของพวกผมเนี่ยมีแม่น้ำโขงมันก็จะมีแม่น้ำไส้ไก่สายย่อยเช่นห้วยลังทราย ห้วยบางอีห้วยมุก ซึ่งมันเป็นเส้นทางยาวเราก็ทำชลประทานเป็นขั้นครับขั้นที่1กั้นขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นที่4แล้วพอมันกั้นมันจะมีน้ำมาพักมาพักมาพักเราก็ทำท่อโครงการท่อพี่น้องอยู่ริมห้วยอยู่ริมลำน้ำนี้ก็ฝังท่อไปให้เขายาวไปเรื่อยใครจะใช้ก็เปิดก๊อกใช้ เมื่อไม่ใช้ก็ปิดก๊อก นะครับโดยใช้ฟรีไม่เสียค่าน้ำนะครับชาวบ้านจะมีน้ำใช้ตลอดระยะเวลาหน้าแล้งหรือฝนทิ้งช่วง ผลิต ข้าวผลิตข้าวโพดปลูกฟักปลูกแตงปลูกถั่วฝักยาวเอาไปขายที่ไหนครับ พรรคเราก็มีนโยบายทำตลาดชุมชนหรือรัฐวิสาหทำตลาดวิสาหกิจเช่นจังหวัดมุกดาหารตลาดอินโดจีนครับ ทุกวันนี้คนที่ไปเช่าแผงขายในตลาดอินโดจีน เป็นคนที่มีทุนอยู่แล้วก็คือพ่อค้าที่ผูกขาดห้องเช่าต่างๆโดยไม่ได้มีการเปิดโอกาสหรือเปิดล็อกให้ชาวบ้านหรือกลุ่มอาชีพที่เขาผลิตจะนำสินค้ามาขายพรรคเราประกาศเลยครับว่าถ้ารวมกลุ่มกันผลิตจากบ้านนอกมาขายในเมืองให้มาเช่า นะครับให้มาอยู่ที่ล็อกที่เราจัดให้โดยอาจจะเสียค่าเช่าราคาถูกหรืออาจจะยกเว้นค่าธรรมเนียมการเช่าแต่ให้จ่ายค่าเก็บขยะหรือค่าไฟเอง ให้รวมกลุ่มกันมาขายพรรคเราจะมีนโยบายจัดที่ทาง ค้าขายผลิตภัณฑ์พวกนี้ให้ สิ่งที่ผมพูดในชาวบ้านชอบครับอย่างน้อยนะครับนโยบายเร่งด่วนที่เห็นเฉพาะหน้าเท่านี้ชาวบ้านก็ชื่นใจและเป็นนโยบายที่กินได้ อย่าลืมนะครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านผมพูดเผื่อ ต่อไปพรรคการเมืองจะขับเคลื่อนด้วยนโยบาย เอานโยบายที่เห็นชัดจับต้องได้ แล้วพลังผลักดันนโยบายคือพูดแล้วเชื่อ พูดแล้วทำได้จะต้องเป็นหัวหน้าพรรคที่มีต้นทุนทางสังคมเท่านั้น ถ้าท่านหัวหน้าคือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ประกาศนโยบายแล้วพูดนโยบายเหล่านี้ชาวบ้านเชื่อว่าท่านทำได้เพราะท่านเป็นคนพูดตรงทำจริง เราพร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วยกันด้วยความเคารพ ฝากถึงสมาชิกทุกท่านและกราบเรียนท่านหัวหน้าพรรคด้วยสำหรับ EP นี้ จากมุกดาหารเขต1โดยทีมงานของท่านร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสมขอบคุณมากสวัสดีครับ